สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้สุจะมาแกงเห็ดนะคะ เอ้ยไม่ใช่แกงเห็ดแกงเอิญนั่นแหละเห็ดด้วยหน่อไม้ด้วยเนี่ย แกงเห็ดกับหน่อไม้นะคะ แต่ว่าไม่เคยแกงสักทีเลยลองครั้งแรกนะคะ ลองลองครั้งแรกใส่พริกเลยเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดยังไงก็ ช่วยบอกสุด้วยนะคะ เพราะว่าไม่เคยแกงเนาะไม่เคยแกงสักทีเลย เป็นครั้งแรก ลองดูค่ะ ลองแกงดูนะคะ ลองใส่พริกแดงโล่เลย แต่ว่าไม่รู้เขาใส่อะไรบ้างสุกับใส่หมูใส่อะไรไปด้วยเราไม่เคยแกงเนาะ แล้วแต่สูตรใครสูตรใครแล้วกันแล้วก็เนาะแกงเนาะ สุไม่เคยแกงค่ะ ครั้งแรกเลยนะคะ เลยลองดูนะคะ ลองดู ลองครั้งแรก ลองแกงดูครั้งแรกค่ะ เพื่อนๆค่ะ ยังไงก็ ถ้าแกงผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะ <laughs> เพราะว่ายังไม่เคยแกงสักทีเลยนี่ก็เลยครั้งแรกกำลังเดือดแล้วนะคะ เดือดเนี่ย เดือด เขาใส่ปลาร้าด้วยเนาะใช่ไหม ใส่ปลาร้าด้วย สุเดี๋ยวจะใส่ ปลาร้าคือนี่ค่ะ ปลาร้าเป็นชิ้นๆเลยปลาร้าปลากระดีนะคะปลาร้าปลากระดี แต่ว่าสุจะต้ม ต้มไปในนี้แหละ ต้มไปในนี้ ใส่เป็นใส่เป็นตัวตัวเดี๋ยวเนาะแกงไม่เหมือนกันเนาะแกงแต่สุไม่เคยแกงจะลองครั้งแรกค่ะ เลยลองดูนะคะ ลองผิดลองถูกก็จะว่ากันนะคะ เพื่อนๆค่ะ อ่าเรากำลังเดือดแล้วค่ะ เดือดแล้วค่ะ ตอนนี้เดือดแล้วกำลังเดือดเลยนะคะ <coughs> โอ้ กำลังเดือดเลย <coughs> โอ้ยสำลัก <coughs> ขออภัยด้วยนะคะ ขออภัยค่ะ โอ้ย แล้วก็ใส่ผักเลยเนาะ ตอนนี้เราใส่ผักได้เลยกำลังเดือดเดือดเนาะ เดือดแล้ว นะคะ โอ้ ใส่เลย ใส่เข้าไปเลย นี่ ใส่เข้าไปเยอะๆ ใส่เท่าที่เรามีนะคะ ไม่ใช่มาใส่เยอะเกินเนาะ เราซื้อมาแค่ไหนใส่หมดเลยค่ะ นี่ลองดูนะคะว่า แกงครั้งแรกของสุเป็นยังไงเนาะ โอ้ <laughs> แกงแกงหน่อไม้ครั้งแรก นะคะ ปิดแก๊สเลยทีเนี้ย เป็นไงคะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆคะ โอ้ น่ากินเลยใช่ไหม น่ากินเลย เดี๋ยวลองชิมก่อนนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงเนาะ อืม มันก็อร่อยเนาะเออเราก็ทำได้อยู่เนอะ อร่อยไหมคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แกงหน่อไม้ หรือแกงเปิดอะไรแกงเปิดนี่แหละครั้งแรกในชีวิตเลยที่แกงค่ะ แกงแบบลองผิดลองถูกเลยแต่ก็อร่อยเนาะ แต่ก็อร่อย โอ้ยแซ่บแซ่บเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณเป็นที่เป็นกำลังใจกันตลอดมานะคะ ฝากด้วยนะคะฝากคลิปนี้แกงหน่อไม้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอให้เพื่อนๆคอมเมนต์มาได้เลยนะคะคอมเมนต์มาบอกนะคะว่าแกงแบบไหนเพราะสุไม่เคยแกง เป็นครั้งแรกเนาะแกงได้โอเคนั่นนี่ก็โอเคอยู่นะแต่อร่อยอยู่นะคะ อร่อยของในฉบับของเราเนาะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะฝากติดตามฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะสุภีสำนวนค่ะสวัสดีค่ะ